ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อเอ่อ Sofirn เอส ที เออ เอส เอช สี่สิบ นะครับ เอส เอช สี่สิบ Sofirn นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เคยส่งมาซ่อมแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็ซ่อมไปนานพอสมควรแล้วนะ แล้วก็ลูกค้าก็ไปทำตกอีกเหมือนเดิมนะครับ เอ่อแต่ลูกค้าบอกว่ารอบนี้ตกไม่สูงเท่าไหร่แต่ตกบ่อย นะครับ ก็อาการเดิมนะครับก็คือคอยแม่เหล็กแตกนั่นเองนะ คอยแม่เหล็กแตกนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนซ่อมให้ไปนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อาการเดิมเลย นะ พวกนี้ตกบ่อยๆไม่ดีนะครับ คอยแม่เหล็กมันค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ ตกบ่อยก็พังง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้มีไฟเขียวขึ้นที่ปุ่มสวิตช์นะครับ พอติดแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะดับลง นะครับ กดเข้าเทอร์เอ่อกด double click เข้าเทอร์โบนะครับ กด triple click กดสามครั้งนะครับ จะเข้าโหมด strobe อ่า จะเข้าโหมด strobe นะ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ไม่ค่อยได้มีลูกเล่นอะไร หรืออาจจะมีลูกเล่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะจำโหมดไม่ค่อยได้นะครับ อ่า แต่ตอนนี้ก็ ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้นะครับ อ่า เป็นการล็อกปุ่มโหมดนะครับ กดสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะเป็นการล็อกปุ่มกดนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นแบบขั้น step แสงนะครับ แล้วก็กลับมา dimmer ได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า จะเป็นได้สองลูกเล่นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะหมด น่าจะมาครบเหมือนเดิมนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องให้พี่เจ้าของไฟฉายไปลองทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายแล้วก็พี่ๆได้สนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการครับหรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ